วันนี้วันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 นะครับ ตอนนี้พาน้องโบ๊ทมาเตรียมสอบ วิ่งครับ ทดสอบร่างกายทดสอบพละครับ รอบที่ 5 ครับ เตรียมตัวแล้วครับน้องโบ๊ทครับ สู้เขานะลูกนะ ให้ผ่านก็พอลูก
เป็นชัยพร้อมครับ
เตรียมปล่อยตัวครับกำลังจะปล่อยตัวครับ เตรียมตัว ระวัง ปล่อยตัวมาแล้วครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับน้องโบ๊ทปล่อยตัวมาแล้วครับ เรื่อยๆโบ๊ทเรื่อยๆลูกเบ้ยเรื่อยๆโบ๊ท
ได้ลูกได้ ได้ลูกได้ เอาปากกว้างลูก
น้องโบ๊ทรายงานตัวว่ายน้ำนะครับ เตรียมทดสอบว่ายน้ำครับ
เที่ยวที่7ผ่านหมด ไปพักที่นั่งลง
มันจะว่ายแล้วอีกแถวเดียว มันประจำที่แล้วพี่จะรอเชียร์มันก่อนนะ
ไปน้องโบ๊ทสู้เขาลูกน้องโบ๊ท สู้เขาลูก ผ่านนะลูกนะน้องโบ๊ทนะ
เป็นหยังเงินประจำ
ผ่านลูกผ่านครับโบ๊ทผ่านลูกผ่านผ่านนะลูกนะ สู้เขาลูกสู้เขาลูกขอให้ลูกผ่านครับ
นั่งลงนั่งลง
ที่ได้ได้น้อยเดียว
ครูบอก
เที่ยวที่ 13เที่ยวที่ 14ผ่านหมด
เที่ยวที่ 15น้องโบ๊ทครับ
พร้อมเข้าที่
ผ่านนะลูกนะสู้เขาลูก
เตรียมตัว ระวัง
ไปลูกไปไปลูกโบ๊ทไปลูกสู้ลูกสู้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 ลูก
ย้ำนะครับอย่ากระโดดก่อนนะครับห้าอย่างที่
ดูลูกดูโบ๊ทโบ๊ทดูโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท โบ๊ทสู้ลูกสู้โบ๊ท ดูลู่ลูกดูลู่ดูลู่ด้วยดูลู่ด้วย ดูลู่ด้วยดูลู่ด้วยดูลู่ด้วยลูก โอเค เยี่ยมลูกเยี่ยมสุดยอดลูกเยี่ยมโบ๊ทผ่านโบ๊ทผ่านโอ้ยลูกเยี่ยมเยี่ยมลูก
ไหวแล้วครบสองโอ้ยเหลือน้อยเดียวเนาะ
เยี่ยมลูกเยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมทุกคนครับสุดยอด
ยอดลูกสุดยอดครับดีใจด้วยครับครับ
น้องโบ๊ทไหว้ผ่าน
สุดครับช่องแรกไปเร็ววิ่ง
น้องโบ๊ทเตรียมวิ่งครับ
วิ่งเลยวิ่งเลย
สู้เขาลูกสู้เขาครับ ลูสามลูก น้องโบ๊ทลูสามนะครับ
สัญญาณออกตัวนะครับจะเป็นสัญญาณนกหวีดสั้นนะครับสัญญาณนกหวีดสั้น เข้าที่ ระวัง
ไปลูกไปโบ๊ทไป ผ่านอยู่แล้วน้องโบ๊ทผ่านอยู่แล้วสุดยอด เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปขึ้นไปลูกเดี๋ยวไม่สบายลูกไปขึ้นไป เดินทางปลอดภัย